โอเค เช้านี้นะครับ ได้รับคำถามเกี่ยวกับว่า คนที่ออกแรงออกกำลังกายใน หนึ่ง ห้องแอร์ หรือ สอง ที่ข้างนอกห้องแอร์นะครับ ที่ร้อนกว่านะครับ หรือนะครับ หรือคนที่ใส่เสื้อใส่อะไรให้ตัวเองเหงื่อออกเยอะๆ ร้อนเยอะๆนะครับ ถามว่านะครับ คนไหนนะครับจะเผาผลาญได้มากกว่ากันนะครับ อาจจะคิดตรรกะง่ายๆโง่ๆเลยครับ ก็คือคนที่ออกข้างนอกเหงื่อออกเยอะกว่า ใส่เสื้ออุณหภูมิออกมากกว่านะครับ แต่คิดดีๆนะครับ ผมจะตอบให้ฟังนะครับ คนที่เผาผลาญได้มากกว่านะครับ ก็คือคนที่ออกแรงมากกว่านะครับ doesn't matter doesn't fucking matter นะครับ ว่ามึงจะใส่อะไรนะฮะ อันไหนดีกว่า ก็คือคนที่ออกแรงเยอะกว่านะครับ ถ้าเกิดคนที่อยู่ในข้างนอกห้องนอกห้องแอร์ แต่คุณสุดท้ายนะครับ ผลรวมออกมา แคลอรี่ burn ของคุณ แม่งก็น้อยกว่าคนที่ออกกำลังกายในห้องแอร์ I'm sorry but คนที่อยู่ในห้องแอร์ก็จะเผาผลาญมากกว่าคุณนะครับ ก็ทีนี้ก็เราอย่าไปยึดติดสนใจมากนะครับว่าต้องไปข้างนอกห้องแอร์ ต้องในห้องแอร์ หรือว่าอะไรก็ตามนะครับ เราดูดีกว่าว่าเราออกแรงมากกว่าคนอื่นหรือเปล่า เรา hard work มากกว่าคนอื่นหรือเปล่านะครับ คำตอบก็คือคนที่ทำมากกว่านะฮะ ไม่ใช่คนที่มา โอ้โห ใส่นู่นใส่นี่นู่นนี่นั่นนะครับ ไม่เกี่ยวเลยครับ มันคือคุณก็ไปโกงหลัก เทอร์โมไดนามิก มากไม่ได้นะครับ อย่างมากมันก็ผลมันต่างกันนิดเดียวนะครับ แต่ถ้าไอ้นิดเดียวตรงนั้นน่ะ สู้ hard work ไม่ได้นะครับ สู้คนที่ขยันกว่าไม่ได้นะครับ ยังไงก็ไม่มีทางนะครับ ก็ลองคิดอย่างนั้น นี่สมมุติว่าบางคนนะครับ ไปออกแรงข้างนอก ไปออกกำลังกายข้างนอก ปรากฏว่าดันหอบง่ายกว่า เหนื่อยง่ายกว่า ไม่สะดวกมากกว่า ผลรวมสุดท้ายนะครับ ระยะยาวนะครับ คนที่ออกกำลังกายในห้องแอร์ก็ออกมากกว่านะครับ หรือในทางกลับกันนะครับ คนที่ออกในห้องแอร์ เออ สบายกว่า แต่ปรากฏว่าไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ burn แรงหรือว่าใช้แรงมากเท่ากับคนที่อยู่นอกห้องนะครับ ก็คนที่อยู่ข้างนอกก็ออก ก็ burn ได้มากกว่า อย่าไปคิดมากนะครับ ตอบให้ฟังอีกทีนะครับ ก็คือคนที่ขยันกว่านะครับ